สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ 598 Channel เพิ่มนะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน แล้วก็คนไทยทุกๆคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้เจอกันคลิปแรกนะคะ โอ้ยวันนี้ทำงานทั้งวันค่ะ ไม่ว่างเลย ก็มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่ มายเลิฟ เจเจ ลบไปนะคะ มายเลิฟ เจเจ อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์สำหรับใครที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปนั้นนะคะ เพราะว่ามันติดแดงหรือติดเหลืองนี่แหละค่ะนะคะ ที่เป็นหมวก สีฟ้านะคะนะที่พูดเรื่องของเพื่อน เพื่อนสนิทของลุงนะคะ มันติดแดงหรือว่า จะแดงหรือเหลืองนี่แหละค่ะ มายเลิฟ เจเจ เห็นว่ามันไม่เป็นสีเขียว มายเลิฟ เจก็เลยลบทิ้งไปเลย มายเลิฟ เจเจ แก้ไม่เป็นนะคะทุกคน ถ้าใครคอมเมนต์มาในคลิปนั้น ก็จะไม่ได้เห็น มายเลิฟ เจเจ ตอบกลับนะคะ ทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะนะคะ ก็คือไม่รู้ว่ามันติดเพราะอะไรนะคะ ปกติ มายเลิฟ เจเจ ทำก็ไม่ติดเนาะ มันไปติดตรงที่ว่า เราไม่ได้พูดด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ มายเลิฟ เจเจ อัดนะคะ ในส่วนนั้น แต่อุ้ย มายเลิฟ เจเจ พูดเนาะพูดไปหน่อยหนึ่งค่ะ แต่พูดไม่เยอะ มันอาจจะติดตรงที่ว่า มายเลิฟ เจเจ ไป ใส่หมวกลงไปตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ่ายหมวกที่เราทำงานนะเนาะนะคะ มันเป็นอะไรไม่รู้มันถึงติดเนาะ มายเลิฟ เจก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ พอเห็นว่าติดแดงติดเหลือง มายเลิฟ เจก็เลยลบทิ้งหมดเลยนะคะ ในคลิปนั้นเนาะ คลิปนี้ มายเลิฟ เจเจ ก็จะมาเล่าข่าวสารนะคะ ก็คือไปฟังได้ไม่นานนะคะ มายเลิฟ เจก็เลยจะเอาเนาะ คือ มายเลิฟ เจ ช่วงนี้ก็จะเอาคลิป ตอนต้นเรื่องนะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 12 13 4 15 นั่นแหละค่ะ คือช่วงนั้นที่กำลังเล่าข่าวเกี่ยวกับข่าวนี้นี่แหละค่ะ เอามาย้อนให้ฟังว่าความจริงในตอนเริ่มต้น ก่อนที่นะคะ จะกลับ จากหน้ามือเป็นหลังมือนั่นแหละเนาะนะคะ ก็คือ เอามาเล่า ให้กันให้ฟังนี่แหละค่ะเนาะแล้วก็ มายเลิฟ เจเจ ก็ เอาคลิปเหล่านั้นแหละค่ะ มานำเสนอให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามาได้รู้ความจริงในวันที่เกิดเรื่องเนาะ นะคะ มายเลิฟ เจก็อยากจะให้ฟังนะคะ อันนี้ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจเจ จะรวมหลายๆตอนเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ก็ จะพูดให้ฟังถึงนะคะ ประมาณว่ามีทั้ง เกี่ยวกับ โทรศัพท์เครื่องโทรศัพท์ ที่เปลี่ยนเครื่องแล้วก็ แก๊งเด็กจำปาเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะนะคะ เพราะว่า เราจะได้รู้ความจริงว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่มายเลิฟเจก็เชื่อแหละค่ะว่า FC ลุงป้าที่ติดตามข่าวมันตั้งแต่ต้นเนาะ จะรู้ความจริงทุกอย่างเหมือนกับมายเลิฟเจนี่แหละค่ะ แต่เราจะเอามาย้อนให้คนที่ ยังมานั่งด่านั่งลุงหรือ มานั่งว่าให้ลุงว่าเป็นไปแล้วอะไรพวกนี้คือ อยากจะให้เขาติดคุกว่างั้นเถอะเนาะเราก็จะให้เขาเห็นความจริงในส่วนนี้นะคะ ให้เห็นความจริงในวันเกิดเรื่อง เพราะบางคนมาเล่าข่าวเนี่ยมาทีหลังนะคะ มาทีหลังมาช่วงที่กำลังประโคมข่าวว่าลุงผิดนั่นแหละค่ะ ก็เลยจะเชื่อตรงนั้นมากกว่า แต่ไม่เชื่อตอนต้น เพราะไม่เคยได้ดู ตอนต้นๆแต่ มาเล่าข่าวมาพูดข่าวช่วงหลังนะคะเนาะก็อยากจะให้เขารู้ความจริงในวัน ที่เกิดเรื่องใหม่ๆ เขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันอาจจะเป็นการไปใส่ร้ายผู้อื่น โดยที่ ตัวเองไม่รู้ข้อมูลความจริงตั้งแต่ต้นนั่นแหละค่ะเนาะ มันจะเป็นกรรมติดตัวก็เลยไม่อยากให้นะคะ ใครไปพูดโดยที่เราไม่ได้เห็นกับตานั่นแหละค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาฟังค่ะมันจะมีหลายคลิปอยู่เนาะเดี๋ยว มายเลิฟเจ จะเปิดให้ฟังนะคะ
18 ชั่วโมง คุณผู้ชมจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยในใบชันสูตรศพเนี่ยนะฮะ 18 ชั่วโมงนี่ฮะ มันก็เท่ากับว่าเด็กจะต้องตาย เจอศพคือ 14 ถูกไหมฮะ 14 ตอนที่เจอก็ต้องย้อนกลับไป น้องเนี่ยตอนเจอศพก็คือตอนเย็นๆ มันก็ต้องย้อนกลับไป 18 ชั่วโมง น้องก็น่าจะสิ้นลมประมาณสัก 12 หรือรอยต่ออาจจะถึง 13 นึกออกไหมฮะ แสดงว่าการอุ้มน้องวันเดียวแล้วขึ้นไปวางบนเขาอาจจะเป็นไปไม่ได้
อันนี้ก็คือหลักฐานการชันสูตรศพน้องนั่นแหละค่ะว่าน้อง เสีย วันที่14เจอใช่ไหมคะก็ให้ย้อนกลับมา18ชั่วโมงก็จะตกประมาณ วันที่12 13ก็คง12ช่วงเย็นๆหรือว่า เข้าสู่วันที่13นั่นแหละความหมายเขานะคะก็คือให้ไล่จากวันที่19วันที่14 19นาฬิกานะให้ย้อนกลับมา18ชั่วโมงนั่นแหละค่ะเนาะก็จะรู้ว่าน้องเสียวันไหน อันนี้มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่า นะคะถ้าย้อนกลับมาวันที่12นะคะ12ครอบครัวลงมาจากเขากี่โมง ไปเจอหรือยัง จึงต้องเป็นลมเป็นแล้งไปแล้วรอบหนึ่งถึงได้หามกันลงมาอีกไม่อยากให้ขึ้นไปอีกนะ ก็เพราะว่าไปเห็นอะไรหรือเปล่าตามที่หลายๆคนสงสัยนั่นแหละเพราะขึ้นไปเช้ามืดของวันที่12ลงมาถึงก็9โมงกว่าๆนั่นแหละเพราะว่ามีคนโทรไป ยังเดินอยู่บนเขาอยู่เสียงใบไม้แห้ง ได้ยินจึงถามไปว่าอยู่ตรงไหนเขาถึงบอกว่าอยู่บนเขา นี่แหละค่ะคือ มันไปโยงกันนะคะแล้วเรามาฟังอีกคลิปค่ะมันจะมีหลายๆคลิป มายเลิฟเจเจ ก็อยากจะให้ฟังหลายๆคลิปนะคะ
จำปาคือคนที่วิ่งเล่นอยู่แถวบ้านชมพู่แก๊งจำปาคนนี้เล่าให้เราฟังนะแก๊งจำปาจำปาใหญ่นะฮะมันมีจำปาใหญ่จำปาเล็กผมคงไม่ต้องไปเปิดทัวร์แล้วนะฮะมันมี2ต้นคุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่าเขาเล่นที่ต้นจำปาประมาณ6คนแต่ไม่ได้เห็นคนร้ายไม่ได้ยินเสียงการเคลื่อนการก้าวเดิน แต่ในวันดังกล่าวน้องสดิ้งไม่น่าจะหลับ แต่เขาน่าจะเล่นโทรศัพท์แล้วหันหลังให้ชมพู่ นี่คือกลุ่มแก๊งจำปา พูดนะ
น้องตอนนั้นเนี่ยคือเราอยู่ที่ต้นจำปาจนเห็นน้อง จนรู้ข่าวน้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปเลยไหมครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับตอนนั้น คือทราบข่าวจากใครครับตอนนั้น
จากพี่ของน้องชมพู่ค่ะ
น้องสดิ้งเนี่ยมาบอกเราว่ายังไงบ้าง
บอกว่าเห็นน้องชมพู่ไหม
แล้วน้องบอกกับเขาว่ายังไงครับ
ไม่เห็น
แล้วตอนนั้นเนี่ยก่อนที่น้องชมพู่จะหายไปที่พี่สดิ้งจะมาบอกเราอะนะครับคือมีเสียงคนมาเรียกน้องชมพู่ทางป่า เลยบ้านน้าต่ายไปไหม
ไม่ได้ยินนะคะ
แล้วได้ยินเสียงน้องชมพู่ไหมเสียงเดินเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ยินค่ะ
แล้วเราเห็นลุงพล เดินหรือว่าขับรถไปทางซอยบ้านน้องชมพู่ไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
ได้ยินเสียงลุงพลไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้เรายืนยันเนาะ
ค่ะ
ครับแล้ว ตรงนั้นเนี่ยน้องสดิ้งเนี่ยเขาหลับจริงไหม
ไม่ค่ะ
น้องสดิ้งไม่ได้หลับ
ค่ะ
อันนี้เราเห็นเลยเหรอครับ
น่าจะนะคะ
เห็นเขาเล่นโทรศัพท์หรือว่าเขาดูน้องอยู่ตอนนั้น
ไม่เขานอนก้มลงอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาเล่นโทรศัพท์หรือว่าเขานอนตอนนั้น
นอนก้มหน้า
ค่ะ
จะหันหลังให้ชมพู่ไหม
ค่ะ
แต่ไม่ได้หลับ
อันนี้ไม่รู้ นะ
นะเพราะนั้นคือ
มาฟังคลิปนี้ดีกว่าค่ะ
แม่น้องชมพู่เรื่องเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือในวันที่ลูกตายนี่คือประเด็นใหญ่เพราะมีสิทธิ์จะคิดว่าเปลี่ยนเพื่อลบเบอร์หรือติดต่อกับใครอะไรยังไงไหมวันนี้ตาชาญออกมาตอบแทนแม่น้องชมพู่ตาชาญอธิบายเรื่องแม่น้องชมพู่เปลี่ยนมือถือหลังลูกตายเพราะอะไรป้าย
โทรศัพท์เครื่องเก่ามันเสียนะคะ มันใช้ไม่ได้ เห็นแม่เขาพูดว่าความจำมันเต็ม สุดท้ายแล้วก็เลยต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาใช้ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยทั้งนักข่าวทั้งร่างทรง
ว่าทำไมน้องตายปั๊บแล้วเปลี่ยนโทรศัพท์แม่ยืนยันนะฮะว่าที่ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เพราะโทรศัพท์เครื่องเก่านะฮะตำรวจเอาไปเช็คข้อมูลแล้ววันหนึ่งเนี่ยมีคนโทรเข้ามาหลายๆชั่วโมงโทรศัพท์มันก็เลยรวนครับจึงต้องเปลี่ยนซื้อเครื่องใหม่โดยตัวเองซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่วันที่ 23 มิถุนาขอยืนยันว่าเครื่องเก่าก็ไม่เคยลบข้อมูลใดๆทั้งสิ้นฟังเสียงแม่เปิดใจเปราะนี้เปราะที่2นะ
แม่ตำรวจเอาไปเช็ค มันวันหนึ่งวันหนึ่งหลายชั่วโมงค่ะ แล้วเครื่องมันเหมือนจะรวน แม่ก็เลยซื้ออันใหม่ แต่เครื่องเก่ายังยืนยันว่าไม่ได้ลบอะไรทั้งสิ้น และ
เนี่ยแหละค่ะ เราก็อยากรู้ว่าเครื่องเก่า ถ้ายังไม่ได้ลบอะไร ตอนนี้อยู่ไหน นะคะ ตอนนี้อยู่ไหน ถ้าเครื่องเก่าเนี่ยยังไม่ได้ลบข้อมูลใดๆ ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่สืบไอ้ตรงที่บอกว่า มีคนโทรเข้าให้ไปรับน้องที่ ตีนเขาอะนะใช่ไหมคะทุกคน ว่าตรงนั้นมันมีจริงไหม สังคมเขาอยากรู้ตรงนั้นมาก เพราะหลายคนยังสงสัยในส่วนนี้ใช่ไหมคะทุกคน เราสงสัยว่าทำไมวันนั้นที่บอกว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาให้ไปรับน้องที่ตีนเขาบอกจะเอาน้องมาคืน แล้วทำไม คนอยู่มากมายน่ะ ตรงนั้นเขาได้รู้ได้รับได้ฟังน่ะ ได้รับรู้และก็ได้ฟังในสิ่งที่คนโทรเข้ามา ซึ่งโทรศัพท์เครื่องนั้นก็คือเป็นเครื่องที่เขาเปลี่ยนออกไปนั่นแหละค่ะ หลายคนก็ได้ฟังได้ยินเสียงหัวเราะที่พูดออกมาที่มายเลิฟเจเปิดให้ฟังในคลิปเก่านั่นแหละค่ะ ว่าคนโทรเข้ามาแล้วก็ให้ไปรับ แต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยเพราะชาร์จแบตไว้น่ะ ทำไมหลักฐานตรงนี้มันหายไปไหนหมดทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่พูดถึงส่วนนี้เลยใช่ไหมคะทุกคน เนี่ยเราก็สงสัย แต่ทำไม ถ้าว่าคนที่โทรมาบอกให้ไปรับลูกที่ตีนเขา นั่นก็แสดงว่าไม่ใช่ลุง เพราะลุงเขาก็อยู่ ป้าเขาก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเนี่ยไอ้ตรงที่ว่ามีโทรศัพท์น่ะ มีสายเข้ามาน่ะ ป้าก็อยู่ตรงนั้น ป้าก็ถามคนที่รับสายด้วยว่าใครโทรมาเห็นไหมคะ ในคลิป มายเลิฟเจเจ เอามาเปิดให้ฟังแล้วคลิปก่อนนี้นะคะ ก่อน 2-3 วันเนี่ยใช่ไหมคะทุกคน แต่ทำไมเราไม่ได้ยินเจ้าหน้าที่แถลงการส่วนนี้เลยใช่ไหมคะทุกคน มันจึงเป็น ไอ้ข้อกังขาให้ประชาชนทั่วไปที่รับข่าวสารเนี่ย รับฟังข่าวสารเนี่ย กังขา ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ เพราะเขามั่นใจว่า ลุงไม่ได้เป็นคนทำ ถ้าลุงเป็นคนทำ คงไม่มีใครโทรมาบอกให้ไปรับน้องที่ตีนเขาในวันที่เกิดเหตุใช่ไหมคะทุกคน อันนี้คลิปนี้ก็เลยเอามาเล่าข่าวนะคะ ให้เราได้เห็นกันว่า คนที่ออกมานั่งด่าลุงด่าป้า คนที่มายัดเยียดความผิดให้ป้า แม้แต่คนในครอบครัวที่พูด ให้เขาไปเจอ288ให้เขาไป รับโทษ ตลอดชีวิตหรือถึงกับนะคะ ประหารชีวิตเนี่ย ลองย้อนกลับไปดู ไทม์ไลน์ของตัวเองในวันเกิดเรื่องนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 11 นั่นแหละ ใครโทรเข้ามา ถ้าคุณบอกว่า เป็นลุง แล้วใครที่บอกโทรมาหาน่ะนะคะ มันต้องมีในโทรศัพท์อยู่แล้ว เสียงคนพูดคนคุยน่ะ ถ้าไปกู้มา ใช่ไหมคะทุกคน ไปกู้ส่วนนั้นมา ก็จะได้รู้ว่านะคะ ตรงนี้เขาพูดถึงอะไร นะคะ เพราะว่าแม่เขาไปถามคนบ้านหลังนั้นน่ะที่เขาไปชาร์จแบตน่ะ รู้จักที่ตรงนี้ไหม จะไปรับน้องมีคนจะเอาน้องมาส่งเห็นไหมคะเขาพูดออกจากปากตัวเองด้วยซ้ำในวันนั้นน่ะ จนกระทั่งมีโทรศัพท์เข้ามานั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ก็เล่าประมาณนี้นะคะในคลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่พีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้ามาดิพีทของคุณรัชนีโรทิแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์และก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะที่ค้าขายทางออนไลน์กันเนาะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะช่วยกัน เป็นกำลังใจให้กันนะคะไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณาเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจเราส่งถึงกันแล้วเนาะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มากับลุงป้านั่นแหละค่ะมาดิพิษของคุณรัชนีรูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์และก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้า FC สายลุงป้าที่ค้าขายทางออนไลน์กันทุกๆคนนะคะสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะตามกำลังของเรานะคะในคลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการมีความสุขมากๆพร้อมครอบครัวนะคะโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะธุรกิจการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ